ว้าวสวยมากทุกคน จากผมเดิมนะคะ ทั้งหนานะคะ ทั้งยาวนะคะหนูยาวเท่านี้เลยใช่ไหมน้องพิมพ์
ใช
อันนี้เพิ่งมาจากอเมริกาเนาะก็ตรงมาหาพี่จุ๋มเลยนะคะ
่
ก็เลยตัดให้ข้างหน้านะคะ มีความเบาพลิ้วนะคะ เวลาเสยโอ้โหดูสบายๆดูสวยงามมากเลยนะคะ
เบาๆเนาะ
คือผมเขาค่อนข้างจะหนาแน่นมากนะคะ ด้านหน้า ครูจุ๋มก็เลยจัดให้ค่ะทรงสวยๆนี่ดูสิคะสอดมือเข้าไปเบาผิวคนอะไรไม่มีลูกผมเลย <laughs> ตัดยังไงก็ได้ให้มีลูกผมให้เสยผมได้สวยแบบนี้นะคะ ได้ทั้งสองข้างเลย น้องพิมพ์เสยไปเลยนะคะ เสยสบายๆได้หมดเลยนะคะ เนี่ยดูสิคะความสวยความเบาของทรงนะคะโอ้ปั้นกันอยู่นานนะคะ ทุกคนปั้นกันอยู่นานเพราะผมน้องเยอะจริงสวยจริง แล้วก็ทำสีด้วยค่ะ ทุกคน ทำสีน้ำตาลคาราเมล ดูสิคะได้ความเด็กกลับมาอีกสิบปี ใช่ไหมสวยงามมาถึงไทยปุ๊บเราต้องสวยก่อนนะคะ
ใช่ใช่ลงเครื่องมาเจอพี่จุ๋มเลย
ขอบคุณมาก
<laughs>
ขอบคุณมากๆเขาเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ไปอยู่เมืองนอกเนาะทีนี้ก็ต้องกลับมาสวยหน่อยนะคะ ค่อยกลับไปใหม่นะคะโหสวยปังค่ะ ขอบคุณนะคะ